สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับทีมงานเอ๋รถดี ใช้แล้วต้องบอกต่อนะคะ วันนี้เอ๋หรือทีมงานเจโคกจะมาแนะนำรุ่นเจ้าอเมร่าอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่น VL นะคะ ในราคา 649,000 บาท แต่ตัวนี้มันเป็นสีขาวก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 10,000 แต่ความพิเศษของเอ๋ก็คือคันนี้เอ๋จะมาติดหลังคาดำให้ด้วย โดยที่อุ้ย Sportech มันหายากจังเลย แล้วยังไงลูกค้าไม่อยากลองแก้ไขโดยการยังไงแต่จริง ๆ แล้ว ลูกค้าก็ชอบในตัวรุ่น VL นะคะ ประหยัดด้วย เอ๋จะมาเปิดโปรแค่ 49,000 เท่านั้นและ 49,000 เอ๋จัดเต็มอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ อันดับแรกด้านหน้านะคะ เช่นเคยค่ะ ลูกค้าก็ request มาตรงที่ว่าจะต้องเป็น Maximus GT นะคะ เหมือนเดิมสีขาวตัดกับ Maximus GT สีดำมันกลายเป็นตัดกันเลย two-tone และพร้อมกับตะแกรงกันหินข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะอ่ะเราไล่ลองไปดูนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ ล้อแม็กปัดเงา two-tone เช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะเป็นล้อแม็กแต่ถามว่าลูกค้าชอบสีดำล้วนโดยที่ไม่ต้องเป็นปัด two-tone แบบนี้ได้ไหมได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ สามารถเลือกได้อ่ะอันดับต่อไปเนี่ยโอ้ยอยากให้ดูหลังคานะคะ เอติด wrap หลังคาดำนะคะ ติด wrap ลงมาถึงคานตรงนี้นะคะ แล้วก็ เพิ่มเติมตรงนี้ให้ด้วย ถ้าสังเกต Sportech เนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะไม่มีนะคะ เอก็ wrap มาถึงตรงนี้เพื่อให้มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ดูมีมิติดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้สวยมากๆ แล้วก็พร้อมกับ wrap หูกระจกด้านข้างซ้ายขวานะคะ เบ้ากันรอยมือเปิด เราบอกเลยว่าคันนี้ดูเท่มาก และยิ่งรถอะไรที่มันเป็นพื้นสีขาวอะค่ะ เราจะใส่อะไรลงไปเนี่ย ก็สวยนะคะ แล้วก็พร้อมกับครีบหูฉลามนะคะ ด้านหลัง เช่นเคย Maximus เนี่ยรุ่น GT เนี่ยตูดเขาก็จะมีท่อหลอกด้านซ้ายด้านขวานะคะ แต่ถามว่าคุณเอ๋ถ้าไม่เอาตัวเนี้ยสามารถเปลี่ยนชุดแต่งอย่างอื่นได้ไหมได้ค่ะ ลองเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะค่ะ ดูค่ะเนี่ยค่ะ ดูด้านรอบ ถามว่าเริ่มเปิดโปร 49,000 เนี่ยค่างวดจะอยู่ที่เท่าไหร่ ค่างวดจะอยู่ที่ 9,100 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แต่จะ100กว่าบาทเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเอจะทิ้งโปรไว้ให้ว่าผ่อนยังไง เริ่มต้นชุดแต่งตัวนี้อยู่ที่ 49,000 เอขออนุญาตไม่เปิดด้านในให้คุณลูกค้าดูนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยตัว VL เนี่ยมันเป็นเบาะหนังมาอยู่แล้ว ซึ่งการแต่งเบาะหนังลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนเลย มันจะเป็นเหมือนทั่วๆไป ยังไงเอให้ดูภายนอกด้านนอกก่อนนะคะ ว่าตัวนี้เท่าไหร่ โปรเริ่มต้นที่ 49,000 นะคะ ยังไงสนใจติดต่อหาเอเช่นเคย จะปรึกษาได้เรื่องของไฟแนนซ์ ยังไม่ซื้อปรึกษาอะไรยังไงไว้ก่อนหรืออยากดาวต่ำกว่านี้ อยากดาวสูงกว่านี้เรทดอกเบี้ยเท่าไหร่โทรหากันนะคะ เอขอฝากรุ่นตัวนี้ไว้หนึ่งรุ่นตัว VL ราคา 649,000 ที่มาพร้อมกับหลังคาดำนะคะ เดี๋ยวเอจะ ตั้งช็อตภาพนิ่งให้ด้วยนะคะ แปะแปะแปะไว้เพื่อที่จะดูได้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ดูได้ละเอียดยิ่งขึ้น ยังไงวันนี้เอขอลาไปก่อนนะคะ ดูแล้วถ้าชอบใจช่วยกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเอจะมีไลฟ์เขาเรียกว่าอะไรนะคะ รีวิวนิสสันอัลเมร่าในทุกสี พยายามจะทำให้ได้ทุกสี วันนี้ก็รถคันนี้นะคะของน้องดาราวันขอบคุณมากๆค่ะ FC จากทาง YouTube เช่นเคย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ